สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนบ้าบอลกับผมแอดมินอาคนบ้าบอลครับ จะรอฝนตกก็คงไม่ไหวนะฮะตอนนี้โอ้โหฝนตกหนักมากตกแรงมาก อยากจะมาเล่าข่าวให้ฟังเหลือเกินนะครับข่าวเกี่ยวกับ ฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ย จอมทัพหมายเลขหนึ่งของทีมชาติไทยก็ได้ ออกมาให้ข่าว เกี่ยวกับการใช้โค้ชไทย ก็เรียกว่าหลายๆคนก็ไปที่ฮือฮาและก็สะเทือนไปยังแผ่นดินเวียดนามนะครับ ผู้สื่อข่าวเวียดนามนี่ถึงขั้นต้องกลับไปถามท่านประธานของฮองอัญญาลายเลยนะครับว่า คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ ท่านประธานก็บอกว่า ผมเคารพการตัดสินใจของเกียรติศักดิ์และแน่นอนความผูกพันเกี่ยวกับบ้านเกิด ก็จะต้องมีในตัวของเกียรติศักดิ์อยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามเรามีสัญญากับเกียรติศักดิ์ถึงสองปีข้อตกลงต่างๆก็ยังต้องอยู่ในสัญญา แน่นอนนะครับว่าหากหมดสัญญานะฮะ ท่านประธานก็อาจจะเคารพอาจจะต้องเคารพการตัดสินใจของโค้ชซิโก้ของเรานะครับ โอ้โหก็ต้องเรียกว่าแฟนๆบอลฮองอัญญาลายเนี่ยครับหลายๆคนก็ออกมาให้ความเห็นเลยนะว่า ต้องดึงซิโก้ไว้นะครับ หาวิธีการเลยเลยทีเดียวว่าอยากให้ซิโก้นี่อยู่ต่อ เป็นเทพเจ้าแห่งฮองอัญญาลายต่อไป แล้วก็แฟนบอลเวียดนามเนี่ยก็ ถ้าเป็นการย้ายกลับมาของซิโก้จริงๆเนี่ยแฟนบอลเวียดนามคงจะเสียดายโค้ชซิโก้แน่นอน และถ้าพูดถึงเกี่ยวกับฮองอัญญาลายแล้วไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้ แอดอยากจะเล่าเหลือเกินตั้งแต่เมื่อเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมา ตอนนี้แอดอัด คลิปนี้นะครับเวลาตี ตีสาม บอกตรงว่าอยากทำตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายนะฮะแต่ฝนตกหนักมากตักตกแรงมากแล้วก็คิดว่าคงจะไม่หยุด ซึ่งตอนนี้ตีสามแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยก็คืออาจจะตัดคลิปลง ให้สมาชิกทุกท่านฟังไม่ทันอย่างแน่นอนเอาละครับเรากลับมาเข้าเรื่องกันอีกทีนะครับว่า ก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมวางแผนเกี่ยวกับผู้บริหารทีมแต่ละทีมแต่ละสโมสรมาคุยกันว่าจะเอายังไงแนวทางยังไงเกี่ยวกับวีลีก เพราะว่ามันต้องมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลโลกของเวียดนามนะครับฟุตบอลโลกรอบที่สามเนี่ย เวียดนามเขาก็เตรียมตัวแล้วซึ่งอย่างหนึ่งมันเจอกับประเด็นของโควิดอีก ก็เอาละครับเป็นเรื่องเป็นราวกัน สโมสรต่างๆก็ให้ความเห็นว่า ควรจะเลื่อนอย่างที่วีลีกเคยเสนอไปนะครับ แต่มีฮองอัญญาลายเนี่ยขอบอกว่าอยากให้ กลับมาเตะให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะไม่มีผลกระทบต่อทีมที่จะต้องพยุงค่าตัวนักเตะ แน่นอนครับว่าฮองอัญญาลายเนี่ยเขามีนักเตะแพงๆนะมีโค้ชมีอะไร แล้วซึ่งระบบการจัดการค่อนข้างที่จะดีล่าสุดนี้เขาซื้อเครื่องออกกำลังกายมาโอชุดใหญ่เลยเนี่ยฮะนี่คือความเห็นของประธาน ของฮองอัญญาลายแค่เพียงคนเดียวนะที่เห็นต่างแล้วล่าสุดนี้ก็คือมีจดหมาย กลับเข้ามาสู่ สมาคมฟุตบอลเนี่ยเวียดนามเนี่ย ฮานอย เอฟ ซี ก็บอกเลยนะครับว่าขอยกตำแหน่งแชมป์เนี่ยให้กับฮองอัญญาลายไปเลย แล้วก็ให้สามทีมเนี่ยสามทีมหัวตารางเนี่ยรับโควต้า AFC แชมเปี้ยนลีกไปเลย เนี่ยครับคือสิ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวดราม่ากันอยู่แต่แน่นอนครับว่าแอดมองแบบนี้สื่อข่าวหลายๆสื่อก็มองตรงกัน ว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากที่จะยกตำแหน่งแชมป์ให้กับฮองอัญญาลายเนื่องจาก บริษัทลีกฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยเขายังมีสัญญาอยู่กับ สปอนเซอร์ต่างๆจึงทำให้ไม่สามารถที่จะยกเลิกได้เพราะว่าแข่งไปแค่เลกเดียวเหลืออีกเลกหลังสิบสองแมตช์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเสียหายหลายแสนนะครับ แล้วตอนนี้วีลีกเองหรือว่าเวียดนามที่เราเห็นเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ fever พอสมควรคนไทยหลายๆคนก็ไปดูบอลเวียดนามกันนะและแอดก็คิดว่าอาจจะมีการถ่ายทอดสดแบบ Official ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดแบบถูกต้องแบบลิขสิทธิ์ย้อนกลับมาที่ประเทศไทย ในสำหรับวีลีกนะครับ ในส่วนตัวแอดเองแอดมองว่า แน่นอนครับว่าตอนนี้ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยไม่ ไม่กลับมาแน่นอนเพราะว่ายังเหลือสัญญาอยู่กับฮองอัญญาลายและก็ สองแอดคิดว่าฮองอัญญาลายเนี่ยไม่มีทางที่จะจบลงแล้วก็ได้แชมป์ใน การแข่งขันแค่เพียง สิบสอง เกมเท่านั้น แอดคิดว่าต้องมีการเตะเลกที่สองต่อไม่งั้นสปอนเซอร์ไม่ นะไม่ไม่ยอมแน่นอน นะครับเหลือตั้งสิบสองเกมนี่คือมุมมองของแอดนะครับว่า แอดคิดเห็นแบบนี้ถ้าสมาชิกท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยนะครับแล้วก็สามารถ เม้นกันได้นะครับเดี๋ยวแอดเข้าไปอ่านแล้วเข้าไปตอบความคิดเห็นนะครับวันนี้ก็ เล่าข่าวให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้เห็นคลิปของเราอัปโหลดใหม่ๆนะครับจะพยายามหยิบยกข่าวสารมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ทันท่วงทีให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ